สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วกับช่องมาดามเดนมาร์กค่ะ แอนลองใช้ไมโครโฟนที่แอนเพิ่งซื้อมา ไม่รู้จะเสียงดังหรือเปล่า เดินข้างถนนด้วย รถยนต์ก็วิ่งผ่านไปผ่านมาก็เสียงดังพอสมควร วันนี้เราจะไปกินแซนด์วิชกันค่ะ แฟนเดินข้ามถนนไปกับลูกแล้ว แอนต้องรีบแล้วแหละ คนที่นี่บางครั้งเขาก็กินอาหารเย็น เขาไม่กินอาหารร้อนนะคะ ในมื้อค่ำ แต่อย่างบ้านเราอย่างเงี้ย เมืองร้อนเนาะ เชื้อโรคมันก็เยอะ ถ้าเรากินอาหาร ร้อน อุ่นๆจากเตาเนี่ย มันก็จะช่วยให้ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วย วันนี้อยากกินแซนด์วิชก็เลยชวนกันออกมาเดิน มาซื้อที่ร้าน ที่ใน center ของเมืองที่เราอยู่กัน ตามถนนมันก็จะมีร้านค้าตั้งเรียงรายนะคะ เนี่ยอาหารเขาก็จะมีอาหารที่เขาเรียกว่าเคบับ มันเหมือนเบอร์เกอร์ แต่มันเป็นอาหารมาจากชาติตุรกีหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ที่เขาเรียกว่าเคบับ เป็นเนื้อละเอียดแล้วก็เนี่ยปั้นให้เป็นรูปทรงอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะสไลด์สไลด์สไลด์พวกเนื้ออย่างเงี้ย มาใส่ในเบอร์เกอร์เป็นแบบเนี้ย เนี่ยหน้าตามันเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกเคบับ ร้านขายเนื้อ ปิดกิจการไปแล้วอยู่ไม่ได้เพราะว่าโควิด เขาไม่ไหว นี่ก็เคบับ แอนด์เบอร์เกอร์ เขาก็จะมีป้ายราคาบอกอยู่หน้าร้านเนี่ยค่ะ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง อาหารหน้าตาเป็นยังไง ได้ข่าวว่าเขาจะมาเปิดร้านอาหารอินเดียอีกครั้ง นี่ ห้องอาหารจีนก็มีนะคะ เขาจะขายอาหารเป็นบุฟเฟ่ค่ะ ทั้งอาหารร้อนแล้วก็อาหารเย็น แต่ตอนนี้ช่วงโควิดเขาก็เปิดได้แค่เป็นเทคเอา a y ค่ะ ซึ่งก็เป็นร้านอาหารประจำของครอบครัวเราเหมือนกัน เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าแอนเดินอยู่ข้างถนนเนาะ นี่เรามาถึงแล้ว แซนด์วิชที่เราจะกินกัน เนี่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้ ขอคุยกับแฟนก่อนนะคะว่า ใครจะสั่งอะไร
Character. If you play your main character in our set, then we're not gonna.
จ้ากลับมาแล้ว นี่
Like, that's some next level <laughs> bullshit.
แอน สั่ง
I go
แซนด์วิชทูน่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ย นี่ นี่ เนี่ย
180 King Kung Lao, okay.
กินอาหารเย็น เป็นอาหารเย็น
Okay, these two characters have some
แต่ประเทศไทยบ้านเราเมืองร้อนก็จะกินอาหารร้อนเนาะ เป็นอาหารเย็นกัน ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะจ๊ะ เช็ดมือก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่มาดามเดนมาร์กด้วยนะคะ สวัสดีจ้า